สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้เราอยู่กับเกม Free Fire ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นกับเพื่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็คืออันที่ผมแฮชแท็กตั้งฉายาไว้ว่าไอ้ไก่นั่นแหละนั่นคือเพื่อนผมนะครับโอเคจะบรรลัยแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ ซึ่งการเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันก็จะมีข้อดีอยู่ที่เอ้ยผมตอนนั้นผมเปิดไมค์ฮะแล้วเสียงในเกมมันจะหายผมเลยต้องมาพากย์ฮะก็คือเราจะสามารถแบบ เล่นได้อย่างแบบเป็นคู่หูเป็น buddy กันคือเราจะรู้ใจกันอะงั้นผมก็มาทางนี้แล้วผมก็ยิงหัวแตก สามเมล็ดติด งั้นเพื่อนก็ดาวฮะผมก็เลยไม่ชุบ แล้วผมก็ไปจัดการศัตรูตัวนั้นครับมันติดไอ้นู้นของผมไปแล้วผมเลยจะไปจัดการแต่มันดึงหัวผมแตกแล้วก็ มีเพื่อนเบอร์สองมาชุบมาส่วนไอ้ไก่ ก็คือ ผมตั้งฉายามันให้อ่ะยิงมันชื่อไอทีนะ ไอ้ไก่ตอนนี้ไอ้ไก่กำลังสู้กับศัตรูครับมาดูฉากที่ไอ้ไก่ไฟครับ แล้วมันศัตรูจะเอาเคียวมาฟันคอพวกเราผมเลยไปชุบเพื่อนก่อน โอเคชุบบนนี้แหละ และจากนั้นเพื่อนผมก็เก็บศัตรูอืม ตัวสุดท้ายไปได้จากนั้นตามมาผมซื้อ ยู เอ็ม พี ไปแล้วก็ใช้ทางลัดฮะ ผมมากับเพื่อนนะก็คือไอ้ไก่นั่นแหละ เพราะว่าเรียกอันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ เดี๋ยวแม่งมาคอมเมนต์ด่ากูอีก งั้นผมก็ไปช่วยเพื่อนเบอร์สองหาศัตรูแล้วก็หาเจอครับรู้สึกว่าศัตรูมันใช้มินิอูซี่แล้วก็ มีใคร ยิงผมจากทางด้านซ้ายครับทำผมตายเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูลีลาการเล่นของเพื่อนผมกันนะครับว่าจะไกลขนาดไหนอ่ามาดูครับ ฉากกำลังจะไฟครับถือ ยู เอ็ม พี พร้อมยิงละหาศัตรูครับจังหวะนี้แล้วก็ลงหลุมครับ จากนั้นก็ขึ้นอีกรอบฮะเดี๋ยวมันจะไม่เท่เอา อัดมาได้หนึ่งนาทีเหรอเพิ่งนึกว่าอัดมาได้ห้านาทีแล้ว งั้นเพื่อนผมปาระเบิดไปไม่รู้โดนใครอะ มาดูครับจากนั้นเพื่อนผมเจอตัวนึงครับจากนั้นยิงปาดไปครับหัวแตกครับ จากนั้นมาดู เพื่อนผมจะไฟอีกครั้งครับมีศัตรูมาครับเพื่อนผมยิงยิงยิงแต่ฝั่งเขาก็ไม่ไม่ถอยเหมือนกันนะสู้แบบ สู้ยันตัวตายแล้วเพื่อนผมก็เก็บสองไปได้ครับ <coughs> อยากจะบอกเลยว่าโคตรเท่ครับไอ้เหี้ยมีแอคด้วย จากนั้นผมก็หยิบอืมทุกคนสถานที่เดิมเวลาเดิมเหมือนในคลิปเมื่อเมื่อเมื่อไอ้นู้นแหละเหมือนเมื่อคลิปก่อนเลย ที่เน็ตปิงเก้าเก้าแต่รอบนี้ไม่ปิงเก้าเก้านะครับ ผมอยู่กับเพื่อนฮะจากนั้น ศัตรูมันไปเก็บ airdrop มังกรฮะ งั้นผมก็โคบดูศัตรูอย่างนั้นผมก็หมดความอดทนเลยลงซะเลยครับ ลงเลยมาหาศัตรูเอง แล้วก็ตัดมาตาต่อไปตามเมื่อกี้เราแพ้นะครับจากนั้นผมก็ปล่อยเจ้าแมงมุมเนี่ยให้ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านครับเผื่อจะโดนใครสักคน แล้วผมก็วางไว้ตรงนั้นแหละ ไม่รู้โดนใครบ้างแหละ น่าจะไม่โดนหรอก อย่างนั้นผมหยิบกอซ่ามาหามุมที่จะยิง แล้วก็เจอมุมนี้ครับ น่าจะยิงได้อยู่แหละ ศัตรูมันยิงเพื่อนผมดาว มันยิง ผมยิงมันกลับดาวเหมือนกัน งั้นมีศัตรูอีกฝั่งหนึ่งมา ซึ่งถ้าผมใช้มุมนั้นมันเปิดช่องว่างมากเกินไป อาจจะทำให้ผมตายได้ แล้วก็มาดูเพื่อนผมกำลังสู้ครับ ผมก็ support อะตัดเลือดให้ แต่ฝั่งตรงนั้นมีสามฮะ น่าจะไม่ไหวแหละ อย่างนั้นผมก็โดนยิงมาเลือดเหลือสองครับ เกือบตาย แล้วก็เพื่อนผมก็ขึ้นมาครับ เลือดก็ไม่ต่างอะไรกันมากหรอก แต่ผมเลือดมากกว่านะ จากนั้นศัตรูรู้สึกว่าจะขึ้นมาชาร์จนะครับ แต่ผมไม่มีปืนชาร์จตอนนั้น ผมมีแค่ปืนไกลอย่างเดียว ซึ่งทำให้ผมสู้ไม่ค่อยไหวเลยครับ งั้นศัตรูก็ปาดปืนชาร์จมาทำให้ผมตายฮะ แต่ว่าผมก็ยิงไปแล้วแหละ หัวแตกไปแล้วตัวหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าไอตัวที่มัน down มันจะ act ครับ โอ้ ไม่ต้อง act หรอก กูยิงมึง down ไปแล้วมึงจะ act อีก โอเคครับ เกม Free Fire คือไม่ว่าเราจะยิงมัน down คือเราสมควรที่จะซ้ำก่อนนะครับ ไม่งั้นมัน act แน่ แล้วจากนั้นเพื่อนผมก็ลุมจัดการไอตัว act กัน แล้วก็ที่ผมซ้ำศพก็คือ ตาที่แล้วมันซ้ำศพพวกเราก่อนนะครับ ก็คือตาที่ผมไม่ได้อ่านอ่ะ มันซ้ำศพพวกเราก่อน คือพวกเราไม่ได้ซ้ำศพอะไรมันเลย มันมันซ้ำมันมาซ้ำพวกเราก่อนเอง งั้นผมก็เปิดไมค์คุยกับเพื่อนเขาว่าตัวไหนมันซ้ำศพซ้ำศพงั้นก็ไอตัวนั่นแหละ กับผู้ชาย แล้วก็ผู้ชายตัวที่มันแอคเมื่อตาที่แล้ว เอ้ย เมื่อเกมที่แล้วกับผู้หญิงที่ผมซ้ำศพ ไอคนนั้นแหละ คือมันลุมกันซ้ำเพื่อนผมหมดแม็กฮะ แล้วคือเดือดเลยฮะ ตานี้บอกเลย มีจุกฮะ จากนั้นศัตรูก็มาฝั่งนั้น ผมเปิดทำเขาเรียกแมงมุมนั่นแหละ ไม่โดนใครหรอก จากนั้นผมก็หาศัตรูแล้วผมก็เจอแล้วครับ นั่นแหละผู้ชายตัวนั้นแหละที่มาซ้ำศพฮะ งั้นแมงมุมผมก็จับคนคนหนึ่งได้ฮะ จากนั้นผมก็ยิงคนนี้ดาวไปก่อนฮะ แล้วก็โดนอีกฝั่งหนึ่งมา แล้วเขาก็ซ้ำผมตายฮะ จากนั้นเพื่อนผมมายิงมันไม่ดาวฮะมันตั้งไอวอลหลบซะก่อน แล้วเพื่อนผมก็พยายามหาช่องฮะ จากนั้นก็ยิงสี่สองได้ฮะ และก็ชนะไป แล้วรู้สึกว่าเพื่อนผมมันจะแค้นนะครับ แดงสองดาวไปแล้ว โอเค เดี๋ยวคลิปได้แค่ห้านาที เดี๋ยวเราไปตาต่อไปดีกว่าท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเริ่มตาต่อไปกันเลย เพื่อนกดเลย โอเค ตอนนี้มาดูกันที่ว่าตาต่อไปเราจะแพ้หรือชนะครับ อืม ปักธงแคนทีนึงก่อน ไอ้เหี้ยนี่ปักธงเจ็ดวัน โอเค เมื่อไหร่เกมจะเริ่ม อ่า ช่วงนี้ผมขอเงียบก่อนแล้วกัน โอเคตัดมาเลยแล้วกัน จากนั้นมาดูกันว่าผมจะซื้อปืนอะไรครับ ผมซื้อ พกคู่ฮะ และรู้สึกว่าระบบสุ่มทีมมันจะสุ่มให้เจอทีมที่อืม คือตอนนั้นผมก็คิดว่าไดสามมันก็คงไม่ได้โหดอะไรมาก แต่ที่จริง มันโหดมากครับ ขอ spoil ไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ลงเสียงมาได้หกนาทีแล้วเสียงเริ่มไม่มีน้ำลายแล้ว กดไลค์เพื่อ เป็นกำลังใจด้วย งั้นผมก็ใช้อาร์มเขาเรียกว่าสะพาน สะพานข้ามแยก อาร์มเขาเรียกว่าอาร์มที่ เคลื่อนย้ายอะกูเรียกที่เคลื่อนย้ายเอาอย่างนั้นผมก็ถือพกคู่พร้อมบวกครับแต่ว่าฝั่งศัตรูเขาจะมี ซองสั้นนะทำให้สู้ไม่ค่อยไม่ไหวอะอย่างนั้นผมก็ลงมา และมันก็ดาวโดยการโดน skill และผมก็ให้เพื่อนมาชุบก่อนฮะ ผมก็ดูข้างบนแหละว่ามันจะมีศัตรูลงมาไหมเดี๋ยวผมไปแอบพันยาแต่ไม่ทันพันยามันลงมาอีกแล้วครับและเพื่อนผมก็จกลูกซองสั้นยิงมันตาย ให้ให้กูพันยาก่อนอย่าเพิ่งลงมาถ้าลงมาอีกตัวนึงก็ได้คิว งั้นเพื่อนผมมันหมดอารมณ์แล้วมันจะเข้าไปชาร์จแล้วแต่มีศัตรูอีกตัวนึงปาระเบิดน้ำแข็งมาโดนผมครับเกือบตายดูดิเลือด ผมเกือบตายไปกี่รอบแล้วเนี่ยอย่างนั้นผมก็ยอมใช้วิธีที่อย่าหาทำอะเป็นวิธีที่โหดที่สุดเลยก็คือการกระโดดลงมานั่นแหละคือวิธีที่อย่าหาทำอะ ไม่มีใครหาทำหรอกวิธีเนี้ยจากนั้นเพื่อนผมก็โดนมันลุมฮะแล้วรู้สึกว่ามันจะซ้ำครับเมื่อกี้เลยเมื่อตะกี้เลยทุกคนมันซ้ำครับ ใครเห็นบ้างเมื่อกี้มันซ้ำไอ้คุณผู้หญิงที่มันรู้สึกว่า ใส่ หมวกมั้งแล้วก็มีผมอะคนนั้นแหละมันเอา เอ็ม ห้าร้อย มาซ้ำเมื่อกี้ แล้วก็ตอนนี้ผมเล่นเป็น Desert ถ้าจะไปจัดการไอ้ตัวผู้หญิงที่มันซ้ำศพเพื่อนผม สามสองหนึ่งออกจากวง โอเคเจ็ดนาทีสี่สิบวิโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ เดินมาแบบพยายามลัดเลาะไปหามุมที่มันยิงได้ฮะไม่งั้นคือถ้าเราอยู่ในมุมที่มันเสียเปรียบอย่างเช่นตรงกลางแบบเนี้ย มันไม่มีที่หลบเพราะมันเป็นที่โล่งถ้าเป็นที่โล่งคือเราจะไม่สามารถ ตอบโต้กับมันได้นานเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ในตรงโกดังหรือว่าก็เอาโพสนี่แหละแล้วมันก็ปาดสไนมาโดนผมครับดีนะที่ผมใส่เกราะแล้วผมไม่ใส่เกราะคือตายแน่ๆครับ งั้นผมก็รอมันลงมาแต่ว่าผมก็ไปยิงตัวนั้นที่มันดาวก่อนแต่ว่าก็โดนสไนฮะสไนมัน มันปาดผมตายเลย โอเคมาต่อกันดีกว่าครับ เมื่อกี้ลงไปกินน้ำหน่อยผมโดนสไนซ้ำตายฮะเอาจริงมันเป็น skill ของราฟาเอลแล้วก็เพื่อนเบอร์สี่ เพิ่งวิ่งลงมามันเหนื่อยอย่างนั้นเพื่อนผมก็สับยิงมันตายฮะ ตอนนี้สกอร์เท่ากันหนึ่งต่อหนึ่งฮะ <coughs> เสียงแหบ แล้วก็ รู้สึกว่าเพื่อนผมมันได้ เอ็ม วี พี นี่ไงวะ คือเบอร์สี่มันฆ่าตายนะเว้ยมึงได้ เอ็ม วี พี ได้ไง งั้นผมก็ซื้อปืน เอ ยู จี ครับ ปืนแผ่นใหม่ ที่อัพเวลได้ ไม่ได้อัพเวลโดยชิปอัพเกรดนะ เฮ้ยวิ่งมาชั้นสองขึ้นชั้นหนึ่งโคตรเหนื่อยเลย แล้วก็เราตัดมาตอนที่จบเลยกัน ซึ่งตามเมื่อกี้เราแพ้อะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกัน ใครอยากดูผมเล่นกับเพื่อนต่อก็กดไลค์อะ แค่นี้แหละ